สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพูดถึงการโคจรโยกย้ายของดวงดาวค่ะ นั่นก็คือดาวพระเกตุนะคะ ซึ่งตามโบราณแล้วก็จะเชื่อว่าดาวพระเกตุนั้นเป็นหางของพระราหูค่ะ และดาวพระเกตุจะเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นดาวของวิญญาณ เป็นดาวความเชื่อนะคะ ที่จะคอยกระตุ้นให้เกิดให้เจอกับสิ่งต่างๆมากมายค่ะ เมื่อดาวพระเกตุได้โคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดนะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นให้ที่ภพนั้นเรือนนั้นไม่นิ่ง จะมีการเคลื่อนไหว จะเกิดสิ่งนั้นจะเป็นการกระตุ้นจะเป็นการเร่งให้เกิดที่เรือนนั้นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เราก็จะมาเช็คกันเลยนะคะว่าการที่ดาวพระเกตุทำการโยกโคจรโยกย้ายในครั้งนี้ จะส่งผลต่อทั้ง สิบสอง ลัคนาราศีอย่างไรบ้างค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวมังกรท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีมังกร ก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีมังกรนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก มกราคมจนถึงวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ โดยประมาณค่ะ โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เรามาเริ่มกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีมังกร ว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายแบบนี้ จะส่งผลอย่างไรต่อคุณบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะต้องอธิบายก่อนค่ะว่าดาวพระเกตุนั้นจะทำการโคจรยกย้ายตั้งแต่วันที่ สาม กันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็จะอยู่ในจุดนี้ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ จะกินระยะเวลาประมาณ สี่สิบห้า วันค่ะ ดาวพระเกตุจะทำการย้ายจากราศีสิงห์ไปสู่ราศีกรกฎค่ะ ดาวพระเกตุก็จะเป็นดาวที่มีการโคจรย้อนกลับนั่นเองนะคะ และได้ทำมุมเป็นสี่กับดาวมฤตยูด้วยนะ จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมังกรในเรื่องของการงาน และเรื่องของอารมณ์ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้รับความไว้วางใจมากขึ้น จะดูมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น แล้วก็มีโอกาสดีๆบางอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของการงานค่ะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระเกตุเนี่ยเป็นดาวของการกระตุ้นนะคะ อยากจะบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีมังกรนั้นจะมีการติดต่อจะมีการสื่อสารจะมีการประสานงาน ดาวพระเกตุจะเกิดการกระตุ้นนะคะ ให้เป็นการติดต่อให้มีความคึกคัก ให้มีการซื้อมาขายไป ให้มีการออกสื่อนะคะ ใครที่ทำงานเกี่ยวกับเกี่ยวกับออนไลน์นะคะ หรือว่าเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์อะไรต่างๆ หรือต่างประเทศก็ได้นะ มันจะมีเกณฑ์ที่ดี มันจะมีมุมที่ดีเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ต้องทำงานแบบต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ ต้องใช้ไอเดีย มีการปรับปรุง มีการดัดแปลง มีการแก้ปัญหา เช่นงานบริการ งานช่าง งานซ่อมต่างๆ รวมถึงงานแพทย์ก็ได้นะคะ ที่ต้องคิดต้องวิเคราะห์อยู่ตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีมุมที่ดีเช่นเดียวกัน ดาวพระเกตุจะกระตุ้นให้ความคิดนะคะ ให้ไอเดียของชาวลัคนาราศีมังกรนั้นมีความโลดแล่นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และนอกจากนั้นนะคะ ดาวพระเกตุยังกระตุ้นให้ชาวลัคนาราศีมังกรได้พบเจอกับ connection เก่าๆ หรืออาจจะเป็นไปได้นะคะ ที่คุณได้มีโอกาสหวนคิดถึงเหตุการณ์เก่าๆ มันเป็นไปได้หลายรูปแบบค่ะ ชาวมังกรอาจจะได้เจอหัวหน้าเก่า ได้ข้องเกี่ยวกับเพื่อนเก่า ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หรือเป็นเพื่อนสมัยเรียนสมัยมหาลัยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นแฟนรักเก่า เออ เป็นแฟนเก่า เป็นคนรักเก่า หรือแม้แต่กระทั่งคนที่มีอายุมากกว่าคุณก็ได้ อาจจะได้มีการข้องเกี่ยวกัน ในช่วง สี่สิบห้า วันตรงนี้มีธุระปะปังที่ต้องติดต่อต้องประสานงานกัน หรือว่ามีธุระทางครอบครัวที่ต้องไปจัดการ หรือว่ามีธุระเกี่ยวกับเรื่องงานที่ต้องขอความช่วยเหลือจาก connection เก่าๆของคุณก็เป็นไปได้ค่ะ รวมถึงชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ไม่ได้มีความข้องเกี่ยวกับ connection เก่าๆแบบนี้ อาจจะเป็นไปได้ที่ตัวคุณจิตใจของคุณหวนคิดระลึกไปถึงเรื่องราวในอดีต ไปถึงเรื่องราวที่ผ่านมานะคะ คิดนั่งคิดทบทวนไปอะไรประมาณนี้ค่ะ เหมือนย้อนอดีตนึกภาพไปถึงเรื่องราวสมัยก่อนอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะ บางทีเจอเพื่อนเจอคนรู้จักที่ร้านกาแฟ อาจจะได้เจอกันแล้วคุยกันถึงแต่เรื่องอดีต ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะ คือมันจะมีความเชื่อมโยง มันจะมีความสัมพันธ์เปี่ยวเอ่อ เขาเรียกว่ามันจะมีจิตสำนึกนะคะภายใต้จิตสำนึกของคุณจะได้นึกถึงเหตุการณ์เก่าๆเรื่องราวเก่าๆที่มันเกิดขึ้นนั่นเองค่ะและจะต้องบอกเลยว่านอกจากเหตุการณ์เก่าๆที่คุณจะได้เจอตรงนี้แล้วยังเป็นเรื่องของโอกาสใหม่ๆที่มันจะเกิดขึ้นจากการติดต่อประสานงานกับคนเก่าๆด้วยก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันค่ะอีกมุมหนึ่งเลยนะที่จะเป็นผลจากดาวพระเกตุนั่นก็คือเรื่องของการเกิดสิ่งใหม่ๆอย่างเช่นได้โปรเจกต์ใหม่ได้ของชิ้นใหม่เข้าบ้านได้ฟื้นตัวใหม่ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆบางคนนะคะชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะได้ตัดผมใหม่ทำสีผมใหม่ได้ของชิ้นใหม่เครื่องประดับเสื้อผ้าหน้าผมอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าได้เปลี่ยนลุคตัวเองใหม่นะคะในช่วงนี้มีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นกับตัวคุณซึ่งสิ่งใหม่ๆเหล่านี้ถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีนะคะมันจะกระตุ้นในเรื่องของจิตใจ ในเรื่องของอารมณ์ให้กับชาวลัคนาราศีมังกรก็จะรู้สึกว่ามีความเพลิดเพลินมีความผ่อนคลายมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะและนอกจากนั้นสิ่งใหม่ๆที่เกิดขึ้นตรงนี้นะคะยังรวมไปถึงโอกาสยังรวมไปถึงจังหวะที่มันจะเกิดขึ้นแบบคาดไม่ถึงอย่างเช่นใครที่ชื่นชอบการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคก็อาจจะลงทุนได้ลองเสี่ยงดูได้ใครที่เก็งกำไรจากหุ้นหรือกองทุนหรือทองคำก็มีกำไรเกิดขึ้นนะคะการค้าการขายในธุรกิจก็มีความคึกคักอะไรอย่างเงี้ยมันมีเกณฑ์ที่จะเป็นไปได้แล้วก็เป็นไปได้ดีด้วยนะในช่วงที่ดาวพระเกตุอยู่ในราศีกรกฎแบบนี้นะคะอีกประการหนึ่งค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรเมื่อสักครู่สมัยได้พูดถึงการได้ของชิ้นใหม่เข้าบ้านสมัยต้องบอกเลยว่าตรงนี้จะส่งผลดีต่ออารมณ์ของคุณชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะได้เป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆได้ซื้อเสื้อผ้าได้ทำสีผมใหม่แล้วส่องกระจกแล้วรู้สึกว่าเออดูดีมีความสุขมีความเพลิดเพลินในการมองสิ่งเหล่านี้ส่งผลดีในเรื่องของอารมณ์และจิตใจเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยชาวลัคนาราศีมังกรค่อนข้างหดหู่นะคะไม่ค่อยได้จิบเออไม่ค่อยได้ใช้จ่ายอยากได้อะไรก็ต้องอดไว้ก่อนยังไม่ได้อยากซื้อหรือว่ามีเหตุจำเป็นที่มันจะซื้อไม่ได้หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะมันเหมือนกับว่าไม่มีสิ่งใหม่เข้ามาให้กับจิตใจให้กับอารมณ์ของตัวเองในช่วงที่ผ่านมาค่อนข้างที่จะเครียดหรืออาจจะเจอกับเรื่องราวอะไรที่มันหนักๆมาไม่ค่อยได้ผ่อนคลายความรู้สึกและจิตใจในช่วงเดือนกันยายนตลอดไปจนถึงตุลาคมเนี่ยจิตใจของชาวลัคนาราศีมังกรจะผ่อนคลายจะมีความสุขกับสิ่งที่อยู่จะมีความสุขกับสิ่งที่เป็นมากยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะมันเลยทำให้บริบทรอบข้างตัวคุณก็เลยดูเหมือนว่าเออเริ่มเริ่มขยับดีตามๆกันไปด้วยนะคะถือว่าเป็นเกณฑ์ที่ดีเลยและอีกประการหนึ่งสิ่งที่จะทำให้คุณนะคะได้เสริมบารมีแล้วก็ได้สอดคล้องกับดวงชะตาในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายแบบนี้นั่นก็คือการทำบุญทำทานค่ะโดยเน้นไปที่เลขเก้านะคะจะเสริมความโชคดีต่างๆให้กับชาวลัคนาราศีมังกรขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็มีเกณฑ์ได้เอ่อได้รับความอวยพรอวยชัยมานะคะทำบุญที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าอย่างเช่นบริจาคค่าน้ำค่าไฟที่ลงท้ายด้วยเลขเก้าไม่ว่าจะเป็นเก้าบาทสิบเก้าบาทนะคะหรือยี่สิบเก้าบาทก็ตามแต่ปล่อยปลาเก้าตัวสวดมนต์เก้าบทใครที่ไม่สะดวกเดินทางไปที่วัดสวดมนต์อยู่ที่บ้านเก้าจบอะไรอย่างเงี้ยเป็นไปได้นะคะก็จะช่วยส่งเสริมบารมีแล้วก็ช่วยหนุนนำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เทวดาที่ประจำตัวคุณได้รับผลบุญผลกุศลในครั้งนี้นะคะก็จะกระตุ้นให้เกิดสิ่งดีๆในชีวิตของคุณได้เช่นเดียวกันค่ะคร่าวๆประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีมังกรสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่านประสบพบเจอกับสิ่งดีๆค่ะเฮงรวยปังกันทั่วหน้าอย่าลืมหมั่นทำบุญทำทานและอย่าลืมหมั่นสวดมนต์ไหว้พระก่อนนอนนะคะสวัสดีค่ะ